วิธีรับมือ กับคำวิจารณ์ วิธีรับมือกับคำวิจารณ์ครับ ผมเชื่อครับว่า ผู้ ฟังนะครับ หลายท่านน่ะล้วนต้องเจอเคยถูกวิจารณ์ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครในโลกที่ไม่ ที่สามารถหลีกเลี่ยงครับคำวิจารณ์ได้ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า ก็มิได้รับการยกเว้น บางคำวิจารณ์อาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ บางคำวิจารณ์อาจจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ แต่อยู่ที่ทัศนคติ ของเราว่าจะดึงสิ่งดีๆ ออกมาจากคำวิจารณ์นั้นได้หรือเปล่า นะครับ episode นี้ครับ ประสงค์จะช่วยให้ท่านนะครับมีทัศนทัศนคติที่ดี ในการรับ ฟังคำวิจารณ์เพื่อให้สามารถรับมือกับคำวิจารณ์ได้อย่างมี ผู้มีปัญญา เพราะบางคำวิจารณ์ที่รุนแรงก็อาจจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ได้ คำวิจารณ์สะท้อนตัวตนของคนที่วิจารณ์มากกว่า ตน มากกว่าตัวตนของผู้ถูกวิจารณ์ครับ อธิบายง่ายๆก็คือ หากเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกครับหรือคนประสบความสำเร็จ มาวิจารณ์เรา เขาก็จะมักจะใช้คำว่าในทางสร้างสรรค์ครับ ในทางวิจารณ์เนาะจะใช้คำสร้างสรรค์ หรือมักใช้คำพูดตักเตือนดีๆแต่ในทางตรงกันข้ามครับคนที่มีทัศนคติ แย่และประสบความสำเร็จน้อยเขาก็มักจะใช้คำที่รุนแรงและไม่มีสาระมาวิจารณ์เรา บางทีก็อาจจะพูดจาทำลายความมั่นใจในสิ่งที่เราทำด้วย แต่ให้เข้าใจไว้ว่าการที่เขามาตัดสินว่าเราทำไม่ได้ นั้นกำลังบ่งบอกถึงตัวตนของเขาว่าเขานั่นแหละที่ทำไม่ได้ เราต้องเข้าใจคนทั้งสองแบบนี้ก่อน เราถึงจะเลือกวิธีรับมือถูกครับ คำวิจารณ์นั้นฉุดรั้งหรือผลักดันนะครับคำวิจารณ์มีสองประเภทก็คือ คำวิจารณ์ฉุดรั้งครับไม่ให้เราก้าวหน้ามักเป็นคำวิจารณ์ที่บั่นทอนกำลังใจ จนทำให้เราขาดความมั่นใจ ในตัวเอง คำวิจารณ์ จำพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องสนใจ นะครับสองคำวิจารณ์ที่ผลักดันให้ก้าวหน้ามักเป็นคำวิจารณ์ที่มาจากคนที่หวังดีกับเราแต่เห็นข้อบกพร่องจากสิ่งที่เราทำ คำวิจารณ์นะครับ แบบนี้นะครับ จะช่วยสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จได้ เราควรรับฟังและนำมาปรับปรุงตัวเอง ทั้งสองอย่างนี้ต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก เพราะเราไม่จำเป็นต้องรับฟังและนำกลับมาคิดทุกคำวิจารณ์ คำวิจารณ์นั้นเป็นจริงหรือไม่นะครับ เราต้องแยกนะครับ ให้ได้ว่าคำวิจารณ์นั้นมีความจริงซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือมีเพียงแค่คำพูดที่ไร้สาระ ตัวอย่างเช่น หากมีคนบอกว่าคุณว่าเราอ้วนแบบนี้ ไม่มีที่จะเอามาเป็นแฟนหรอก สิ่งที่เราควรทำคือคิดก่อนว่าในคำวิจารณ์นั้นมีความจริงอยู่หรือเปล่า หากเราอ้วนจริง หากเราอ้วนจริง เราก็ยอมรับและก็ไม่ควรไปโกรธเขา ส่วนที่บอกว่าไม่มีใครจะเอามาเป็นแฟน อันนั้นถือว่าไร้สาระไม่ต้องไปสนใจ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากคำวิจารณ์หรือคำด่าได้อยู่แล้ว นี่เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งของโลก แต่หากเราเข้าใจทั้งสามข้อนี้ เราก็จะมีสติในการรับฟังคำวิจารณ์มากขึ้น และไม่เกิดอารมณ์โมโหขณะถูกวิจารณ์ เราต้องใช้ปัญญาในการคัดกรองเนื้อหาที่เป็นความจริง เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ชีวิตเราพัฒนาได้ดีขึ้นครับ หากทำเช่นนี้ได้คำวิจารณ์เหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนกระจกที่ส่องให้เห็นบทความบกพร่องของตัวเองครับ และผมฝากไว้เลยครับ จงรับฟังคำวิจารณ์อย่างมีผู้อย่างผู้มีปัญญานะ และหากเป็นผู้วิจารณ์ ก็จงวิจารณ์คนอื่นด้วยปัญญาเช่นเดียวกันครับนะครับ ก็ episode นี้นะครับฝากไว้นะครับ การรับมือนะครับกับคำวิจารณ์นะครับ ไม่มีอะไรมาก รับมือแบบผู้มีปัญญา และ episode หน้านะครับ ผมจะมีเรื่องราวเนื้อหาดีๆแบบนี้มาส่งต่อในทุกๆเช้าแล้วลงมาให้คุณฟังนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับในช่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านและตัวท่านเองนะครับก็วันนี้ก็เจอกันใน episode หน้าครับ ขอบคุณครับ